จ่ายซื้อของกัน มี เสียวุฒิสามชัยนะครับหมูยออุบลอร่อยนะครับนำอาหารอร่อยอร่อยของเมืองอุบลครับหมูยอครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับไปจำหน่ายด้วยครับ บนเวทีนะตอนนี้ครับถีบซ้ายเอาไว้ครับพยัคฆ์เมฆิน เดินเข้าหาครับ เตะขาหน้าแยบซ้ายแยบซ้ายเอาไว้ครับยังไม่ถึงตัวนะครับเพชรคีรีเอาโดนหมัดขวาของพยัคฆ์เมฆิน ตีเข่าขวาครับเพชรพยัคฆ์เด้งตีคืนครับพยัคฆ์เมฆินครับเพชรคีรีตีเข่าซ้าย ยังเบียดเอียดอาร์ตนะครับ เนี่ยครับยกนี้มันก็จะเห็นผู้ชนะลางๆแหละครับ ออกซ้ายไปครับ ทีบอีกแล้วครับโอ้โหไงท้องปางงางครับ
เอาครับยังลุกขึ้นมาสู้ต่อได้ครับ ขยับเดินเข้าหาสับศอกสั้นๆครับพยัคฆ์เมฆินเกาะในได้ครับเพชรคีรีแต่เด้งตีเข่าขวาได้ครับแต่งตัวนานไม่ได้แต่เอาครับเริ่มที่จะเด้งตีได้ครับ พยายามยืดตัวสู้แล้วก็ตีขึ้นไปครับพยัคฆ์เมฆิน
โอ้ยถือว่าเป็นจังหวะเข้าเบรกที่ดีมากครับของเพชรคีรีครับ เรียกว่าล็อกเข้าข้อครับเอาละครับก็รู้แล้วนะครับจุดแข็งจุดอ่อนของแต่ละคนเป็นยังไงอ่าแต่ว่าครั้งนี้พยัคฆ์เมฆินจับดีกว่า อ่าต่างคนต่างจับต่างคนต่างจับมาแล้วครับตีขวาครับเพชรคีรี
เอาครับเริ่มที่จะทอนคืนได้หนักๆแรงๆเหมือนกันครับ ขยับเดินเข้าไปเตะซ้ายดักไว้เจอหมัดขวาของพยัคฆ์เมฆินอีกครับไม่สนครับเดินต่อเจอถีบครับกระเด็นออกมา ขยับโยกสร้างจังหวะถีบไว้ก่อนเตะซ้ายครับเพชรคีรีหมัดหนึ่งสองขึ้นมาเตะขวาขึ้นไปขวามาแล้วมีหมัดขวาครับเสียบเข่าโอ้โหชุดนี้ทำได้ดีเลยครับ
โอ้สามอาวุธเลยนะครับ เอาละครับมามีได้มีโดนครับคุณผู้ชมครับเข้มข้นนะฮะ เข้มข้นจริงๆครับนรินทร์ ผ่องหิรัญครับสับมือชกต่อถีบเอาไว้ครับพยัคฆ์เมฆิน แม่แกถีบดีจริงๆขยับเข้าไปครับไม่สนแล้วครับถีบได้ถีบไปเตะครับเตะก็เป็นครับพยัคฆ์เมฆินแล้วก็เอาละครับล็อกล็อกคืนบ้างครับเพชรคีรีพาพาไปทัวร์พาไปทัวร์ตีขวาได้ทีหนึ่ง
อืมเอาครับ มีดีมีได้มีโดนด้วยกันทั้งคู่ครับถีบซ้ายอีกทีหนึ่ง พยัคฆ์เมฆินปัดล่างเตะขวาครับไม่ล้มแล้วแม่พยายามจะบวกมาก็ไม่โดนครับ ล็อกได้ขึ้นคอตีไปก่อนครับตีก่อนครับเพชรคีรีเด้งตีเข่าขวาครับแล้วก็จะโหนอยู่บนตัวตีคืนครับ พยัคฆ์เมฆินครับโอ้โหดูครับตีมาเสียบคืน
โอ้โหนี่ล็อกนี่คอหายเลยนะครับพยัคฆ์เมฆินครับ แต่ว่าวงนอกของเขานี่ก็ยังน่ากลัวครับ เดินเข้าหาครับ มีหมัดมีศอกมีแข้งครับแล้วก็ลูกถีบนี่ฉกาจฉกรรจ์ จะพาเข้าเชือกจะพาเข้าเชือกก็ตีได้ไม่ไม่หนักเท่าไหร่เอาแยกออกมา
แยกครับแยกก่อน ช่วงท้ายครับ ขยับเข้าไปทีบครับ แล้วก็เดินเข้าไปแข้งขวามาพร้อมเสียงระฆังครับหมดยกครับ
กลับมาตามต่อนะครับขอบพระคุณกาแฟคอฟฟี่ไลท์วัวชนคนสู้เหมาะสำหรับท่านชายมีส่วนผสมของโสมกระชายดำถั่งเช่าเห็ดหลินจือโทรศูนย์ หก ห้า สอง หก เก้า สอง แปด เก้า เก้าครับดูผลงานยกที่ผ่านมาครับเป็นยกที่เข้มข้นมากๆนะครับ เรียกว่าปล่อยของกันให้สุดเลยครับทั้งเพชรคีรีและก็พยัคฆ์เมฆินโอ้ยลูกถีบนี่ ดูฮะ ถีบยาวก็หอกครับเตะขวาแล้วก็สับศอกเสียบเข่ามีครบเลยนะครับเนี่ยครับถือว่าเป็นชุดที่ทำได้สวยครับของพยัคฆ์เมฆินครับ
อืมต้องบอกว่าวงนอกเนี่ยเป็นของน้ำเงินชัดเจนเลยครับ ส่วนวงในก็แน่นอนครับเป็นของมุมแดงครับอยู่ที่ว่าชอบแบบไหนครับ นี่ครับกรรมการนรินทร์ครับ พยายามเช็คครับ อุปกรณ์เรื่องของเครื่องป้องกันมาถึงจับในตีเหมือนเดิมครับเอาครับ ในเมื่อหนีไม่ออกก็สู้เข่าครับพยัคฆ์เมฆิน ล็อกไว้ลากมาตีก่อนครับ คนที่จับเสียเปรียบตีก่อนใช้ลูกขยันตีไปก่อนครับทางด้านพยัคฆ์เมฆิน
โอ้โหล็อกเข้าข้อดีเหลือเกินนะครับ เอาละครับตีเจ็บไม่เจ็บไม่รู้ครับดูกันเอาเองครับแฟนมวยครับ มองยังไงก็ได้มองให้เหมือนกรรมการเอาเตะขวามาครับพยัคฆ์เมฆินเสียบขวาไปอีกทีหนึ่งเพชรคีรีตีเข่าซ้ายครับ เข่าซ้ายของเพชรคีรีครับพยัคฆ์เมฆินก็พยายามแทงโต้ตลอดครับ เอาละครับแยกออกมาแยกออกมา
แยกครับแยกก่อนครับ ไปต่อเจอทีครับสกัดเอาไว้ครับ พยัคฆ์เมฆินดักต่อยมา แม่ถึงตัวครับถึงตัวแต่ตีช้าครับกลายเป็นคนที่โดนจับตีไปก่อนครับโอ้โหซอยเป็นชุดเลยครับเอาครับเด้งตีคืนเพชรคีรีเจอข่าวของพยัคฆ์เมฆินเหมือนกันครับ
นี่คือวิธีการจับครับ พอจับแล้วดูได้เปรียบก็สร้างจังหวะตีได้เอาต่อยขวามาครับพยัคฆ์เมฆิน เอาละครับล็อกอีกแล้วนะครับเพชรคีรีครับแทงเข่าขวาโต้นี่ครับ ล็อกได้จริงนะครับแต่ว่าตีช้ากว่าพยัคฆ์เมฆิน
ไปต่อครับเดินมาถีบหลุดครับเตะขวาได้ครับถึงตัวอีกแล้วครับถึงแล้วตีเพชรคีรีดูครับซอยสู้เหมือนกันครับทางด้านพยัคฆ์เมฆิน นึกว่าจะไม่สู้นายครับที่ไหนได้สู้เหมือนกันครับ
ซอยยิกทีเดียวนะครับเดินเข้าหาต่อครับ เพชรคีรีเอาเสียบเข่าขวาไปครับพยัคฆ์เมฆินแล้วก็แล้วก็ลากมาตีขวาครับ เข่าขวาโต้จากพยัคฆ์เมฆิน เพชรคีรีก็พยายามตีขวาครับ เอาละครับ พี่ตีมาน้องก็ตีคืนครับ อายุห่างกันหกปีครับแยกออกมาครับนรินทร์ผ่องหิรันหมัดขวามาก่อนครับพยัคฆ์เมฆินเพชรคีรีก็ล็อกแล้วตีซ้ายแล้วบิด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  ตีซ้ายครับ ขวาขึ้นไปเด้งขวาคืนครับแหมแขนไปเกี่ยวเชือกเล็กน้อยครับแหมแกก็เก๋าพอครับเกี่ยวแล้วปล่อย
อ่าครับแย่ครับโอ้แกะค่อนข้างที่จะลำบากครับ เดินแน่ๆนะครับแต่นี่ครับมีลูกถีบสกัดไว้ครับเตะขวามาพยัคฆ์เมฆินถึงตัวอีกแล้วครับเพชรคีรีถึงแล้วตีครับนี่ครับต่างฝ่ายต่างตีครับมีโต้ตลอดเหมือนกันครับ
เดินต่อนะครับเพชรคีรีครับ พยายามออกหมัดหนึ่งสองครับเตะซ้ายไม่ถึงครับได้แข้งซ้ายครับพยัคฆ์เมคินแล้วก็ตั้งกำแพงขวางเอาไว้ครับเพชรคีรีตีเข่าซ้ายครับแล้วก็ตีขวาครับพยัคฆ์เมคินก็พยายามโต้ด้วยขวาครับเอาพี่ตีมาน้องก็ตีคืนอีกแล้วครับ
แบบไหนดีครับแบบนี้ครับ พี่หรือน้องครับพี่เดินเข้าหาน้องตั้งไว้ก่อนตั้งแล้วเสียบคืนครับเด้งตีไปก่อนครับเด้งตีครับรุ่นพี่ครับเพชรคีรีตีครับโอ้โหดูจังหวะจับได้เปรียบจริงครับ
ถือว่าการจับเนี่ยครับสำคัญเลยครับ ไปต่อครับไปต่อครับ กลับมาตามต่อครับดูเดือดครับรับรางวัลจากยาบำรุงร่างกายเกล็กคูคนละ ห้าพัน บาททันทีครับดุเดือดประจำสัปดาห์เดี๋ยวดูภาพช้ากันหน่อยฮะ เกิดอะไรขึ้น พยายามเตะมาครับทางด้านของพยัคฆ์เมคิน เพชรคีรีก็นี่ครับเรียกว่าจับจับดีแล้วก็ตีได้ครับ ดู ปัจจัยแวดล้อมมันหลายอย่างนะครับทั้งเรื่องของความแข็งแรงเรื่องของอาวุธครับวงนอกนี่โอ้ต้องยกให้เขาเลยครับพยัคฆ์เมคินทำได้ดีจริงๆครับสิบเจ็ดปีเท่านั้นเองครับอนาคตไกลครับเด็กคนนี้ ก็ต้องขอบคุณนะครับประธานที่ปรึกษากิติมศักดิ์ครับสำหรับศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ ครับนั่นก็คือโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชร แล้วก็คุณคำจันทร์ซาวคำเขตครับ ตามต่อนะครับยกที่ห้ายกสุดท้ายถีบอีกแล้วครับพยัคฆ์เมคิน
อ้าวครับมาถึงเดินครับเข้าหาครับ ขยับต่อ นี่ครับนี่ครับเดินบูเข้าไปครับแต่ ทางฝั่งของทางด้านเพชรคีรีก็พยายามตอบโต้อยู่เจอทีครับกระเด็นเอาครับผายมือเจอต่อยหมัดต่อยครับ เสียบเข่าครับพยัคฆ์เมคินตอนนี้คึกครับสับศอกขึ้นไปครับเพชรคีรีศอกปักไว้ก่อนวงในล็อกแล้วแม่ซอยอีกแล้วครับ แล้วก็ตีครับจังหวะสุดท้ายเพชรคีรี
แยกออกมาครับแยกออกมาครับกรรมการนรินทร์ครับ ขยับ ขยับเข้าหานะครับ แม่พยายามจะต่อยหนึ่งสองครับ พยัคฆ์เมคินเพชรคีรีไม่เดินแล้วครับยกนี้ อ่ามั่นใจในเกมแต่ว่าพยัคฆ์เมคินนี่วงนอกก็ถือว่า เปิดโอกาสให้กับตัวเองครับได้เดินเตะ เอาละครับแทงซ้ายมาแทงขวาสวยครับ แทงขวาครับเอาละครับแต่ว่าคล้องได้ตีเข่าขวาครับเพชรคีรี เด้งตีซ้ายครับแม่สู้ยิบตาครับเด็กบ้านกรวดบุรีรัมย์
โอ้ไปครับ ใจแกสู้ดีจริงครับพยัคฆ์เมคิน โยกไปสร้างจังหวะเตะตัดล่างไปก่อนครับโยนหินถามทางไปก่อนครับ ยังไงดีครับยืนมองหน้ามองตา เวลามันจะเสียไปเปล่าๆครับ ขยับโยกโยก โยกแล้วแหมดูครับ
เนี่ยจะว่าไปแล้วนี่โอ้โดนแข้งซ้ายครับคืนด้วยขวาครับ เดินอัดแบบต้นยกนี่แม่งามหยดเลยนะครับจะว่าไปแล้วครับพยัคฆ์เมฆิน หรือว่ามั่นใจในเกมแล้วครับ เอาละครับ ผ่อนเกมหน่อยครับก็ใส่กัน หนักๆครับอาวุธ นี่คือผลงานของโปรโมเตอร์หนุ่มไฟแรงครับโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชร คุณทิติวัฒน์ธีระเดชพงษ์ฮะ เอาละครับชูไม้ชูมือมั่นอกมั่นใจทั้งคู่
ก็ต้องดูกันแหละครับว่า จะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งครับคิดผิดแน่นอนครับ นี่ครับชูไม้ชูมือครับก็แสดงถึงความมั่นใจครับ พยายามเร่งให้ทั้งคู่ชกกันอีกสักนิดหนึ่งครับ แต่ดูแล้วค่อนข้างเลยจะยากแล้วครับ คู่ต่อไปครับจะเป็นคู่ของคทาเพชรสิงห์มาวินเจอกับจิ้งหรีดทองกีฬาสปอร์ตครับ จิ้งหรีดทองหลายคนถามว่าเอ๊ะคือใครครับก็คนที่ชนะจงอางศึกคู่เอกสัปดาห์ก่อนแหละครับ
ครับ ชาวต่างชาติก็จะงงเล็กน้อยครับ
ครับ
แต่ว่าก็คงจะพอเข้าใจได้นะครับบางคู่นี้เต้นหนักกว่านี้อีก
อืม อธิบายเมื่อยแขนเลยทีเดียวครับ
ครับผม <laughs> เมื่อยแขนเมื่อยมือฮะหมดยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ เอาล่ะครับ เดี๋ยวมาลุ้นผลการให้คะแนนด้านล่างครับ ท่านแรกก็คือปรินหานธนบูรณ์ อ่ากรรมการนรินทร์สองแล้วนะครับท่านที่สองครับดูอีกทีหนึ่งครับ รพินสอบเหล็ก แล้วก็ไปที่สัตราสุภาสายครับชูมือไปที่เพชรคีรีสวนน้ำธารคีรีครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนพยัคฆ์เมคินกสุวรรณทัศน์หรือว่าจอมโหดออโต้มวยไทยครับ พักสักครู่หนึ่งครับ